ตอนนี้ตีสี่นะคะ พายุเข้านะคะ ได้ยินเสียงผ้าใบแล้วก็ เอ่อ เหล็กกระแทกแต่ละบ้านนะ กระแทกแรงมากนะคะ แรงมากจนตกใจตื่นนะคะ คุณแม่ตกใจตื่น ตกใจมากนึกว่าบ้านจะพังนะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กผ้าใบของแต่ละบ้านนะ กระแทกอย่างนี้ คุณแม่ก็เลยลงมาแล้วก็ให้หลานถอดหลังคาเต็นท์ร้านเกี๊ยวลงนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาเข้าบ้าน ถอดเฉพาะตัวที่มันจะ ตัวที่ลมสามารถดึงได้ออกก่อน ไม่มีแต่ละบ้านที่มีผ้าใบ ที่มีผ้าใบห้อยแขวน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดีหรือแผ่นขาดนะคะ มันจะตีกระแทก กระแทกด้วยแรงลมพายุนะคะ ปบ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 มาน่าตกใจมากเลยนะคะ อืม อีกเดี๋ยวก็คงได้เวลาตื่นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้มัน มันดังมากเลย ก็เลยตกใจนึกว่าบ้านแต่ละบ้านจะพัง เสียงดังมากได้ยินไหมคะ อืม ก็จะเงียบๆกันหน่อยนะคะ นานๆก็จะเริ่มรถราก็เริ่มจะทยอยมาแล้วค่ะ แต่เสียงเหล็กกระแทกเนี่ยน่าตกใจค่ะ เห็นไหม จะเป็นข้างบนบ้าน เอ่อ ข้างบนบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ เจ้าของคงจะหลับเพลินนะคะ เพราะว่าถ้าไม่หลับเหมือนคุณแม่เนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็มัดผ้าใบแน่ๆ เพราะว่ามันกระแทกแรงมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ตลอดทางผ้าใบจะเผยอ ผ้าใบจะกระพือกระพือทุกบ้านเลยค่ะ นี่ขนาดเป็นซอยนะคะ ถ้าเป็นทุ่งโล่งๆนี่คงพายุคงแรงอยู่อะค่ะ นี่เป็นตอกซอกซอยที่ลมมัน มันจะต้องหลบมุมซิกแซกซิกแซกเข้ามานะคะ อย่างแรงขนาดนี้นะคะ โอเคก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ